สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ งานรั้ว หลังจากที่แกะแบบแล้วนะครับ งานรั้วซิ่งนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับแกะแบบออกมาแล้วนะครับ เวลาเท มันจะเป็นทับหลังในตัวนะครับ มันจะมีทับหลังแล้วก็มีคานอยู่ในตัวในแบบนะครับ แกะออกมาแล้วก็หน้างานจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมา repair นิดหน่อยก็เก็บทำสีได้เลยนะครับ อันนี้รั้ว แล้วแต่เราจะออกแบบนะครับ ว่า นี่นะครับเทออกมาแล้วมันก็จะยาวไป ด้านหลังเลยนะครับ คือเข้าแบบเทก็จบแล้วนะครับ กลายเป็นรั้วแล้วนะครับ ตั้งเสาแบบนี้ นะครับ แต่ถ้า ปกติแล้วจะใช้เสาอยู่หน้า4เนาะหน้า4นิ้วเสาสำเร็จนะครับ ตั้งเสาหน้า4นิ้วไป นะครับ เสา4นิ้วก็ตั้งเรียงกันไว้อย่างนี้นะครับ พอตั้งเสาเสร็จก็เข้าแบบเลยนะครับ เข้าแบบเทได้เลย เทจบเลย พาดูหน้างานจริงนะ อันนี้คือ แบบรั้วนะครับนะคือเข้าแบบไว้อย่างนี้ ทำไมมันสูงจังนะครับ เทไม่เต็มแบบนะเทข้างบนนะครับ มันทับหลัง มัน30แต่เราเทแค่15นะครับวันนี้นะครับ จะเท่ากับด้านฝั่งนู้น พาดู แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องก่อนะครับ ความหนาของกำแพงเรากำหนดได้นะครับ จะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะเอา10เซน12เซนได้หมดนะครับ ใช้หน้าเสาเป็นตัวควบคุมนะครับ พามาดูหน้างานจริงนะครับของ ละหานทรายนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้างานนะครับ เหลือ2หลังกำลังจะส่งมอบสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ อันนี้ฝั่งนี้โอนแล้ว อันนี้โอนแล้วนะครับ เจ้าของบ้าน3หลังติดกันฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ โอนหมดแล้ว น้ำไฟเข้าแล้วลูกค้าเข้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แดดร้อนๆนะครับ หน้างานที่ ละหานทรายนะครับ รับวิตามินดีเต็มที่เลยนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเข้าอยู่แล้ว นะครับ ใช้3คนนะครับทำรั้ว ใช้คนงานแค่3คนทำกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ repair เรียบร้อยก็เก็บสีนะครับ repair ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหลังหนึ่งที่กำลังจะโอน พาเดินดูหน้างานเนาะ แดดร้อนๆเนาะ <laughs> สวัสดีครับนะครับ ผมโค้ชโจ๊กนะ วันนี้พามาดูหน้างานก่อนที่จะเข้าแบบนะครับทำอะไรกับมันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาดูทุกขั้นตอนเลยนะ ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนก็มีหลักๆ ก็มีแค่ค่าคอนกรีตนะครับ เหล็กก็ไม่ได้ผูกคานเหมือนทำรั้วปกตินะครับ ใช้เหล็กก้าววิ่งยาวเลยนะครับ ไม่มีเหล็กคานนะครับ งานแล้วครับ เดี๋ยวพาดูแล้ว นะครับ ก็จะเตรียมหลุมไว้อย่างเงี้ยครับ ขุดหลุมไว้นะครับ เสาผมสูง2.50 เมตร โผล่ขึ้นมาบนดิน1.50 เมตรลงไปในดินเมตรหนึ่งเป็นคานอยู่30นะครับ ตัวนี้ ครับตามแนวตลอดแนวนะครับ ขุดหลุมเตรียมไว้อย่างนี้นะครับ เทลีนแล้วก็เอาเสาลงนะครับพอเสาลงเสร็จก็ ปรับระดับท้องคานนะครับ ปรับระดับท้อง ปรับระดับให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าแบบเทเลยนะครับ อันนี้โครงการเป็นเฟส2ที่ละหานทรายนะครับ อันนี้ใกล้จะเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ใช้คนนะครับ ใช้แมคโครมันไม่สวย ทำไมถึงไม่ใช้แมคโครนะครับ มันมี นี่เห็นไหมครับ มันมี ท่อประปาอยู่ตรงนี้ท่อประปาที่ผมขยายเขตน้ำมาอยู่ ถ้าเอาแมคโครขุดก็เรียบร้อยครับ นะครับ ได้ซ่อมกันอีกนะครับ ก็เลยต้องใช้คนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวเขตประปานะครับตัวนี้ ก็ใช้ผู้หญิงนะครับ พอเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยงานเหล็กนะครับ พองานรั้วเสร็จก็มาต่อด้วยงานเหล็ก งานเหล็กรั้วนะครับกำลังไล่ทำอยู่